สวัสดีค่ะเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกคนนะคะ พบกับปุ้ยนะคะใน ICN ต้องรู้ by puiko นะคะ วันนี้อากาศแบบเย็นนะคะกำลังแบบลมหนาวเริ่มมาแล้วนะคะ กลางเดือนตุลาคมนะคะ ย้อนไปเมื่อประมาณ สามสี่ ปีที่แล้วนะคะ พี่ปุ้ยเคยมีประสบการณ์นะคะ ไปสอบสวนนะคะ โรคอุจจาระร่วงในศูนย์เด็กเล็กแห่งหนึ่งนะคะ อากาศกำลังแห้งกำลังหนาวเย็นสบายเลย เอ๊ะทำไมมีเด็กท้องเสียหลายคนนะคะ สอบสวนไปนะคะพบว่าสาเหตุนะเกิดจากเชื้อไวรัสนะคะ ที่เรียกว่าโรตาไวรัสกับโนโรไวรัสนะคะสำหรับเชื้อไวรัสสองชนิดนี้นะคะ เป็นไวรัสที่ไม่มีเปลือกหุ้มนะคะทำให้เกิด โรคอุจจาระร่วงในเด็ก โดยเฉพาะเด็กที่อายุต่ำกว่า ห้า ปีมากที่สุดเลยนะคะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งโรตาไวรัสนะคะสำหรับโรตาไวรัสนะคะลูกชายพี่ปุ้ยเนี่ยเคยเป็นนะคะ ก็จะมีอาการไข้นำมาก่อนเลยนะคะ หลังจากนั้นก็จะมีอาการปวดท้องนะคะ มีอาการถ่ายเหลวนะคะ อุจจาระมีกลิ่นเหม็นเปรี้ยวนะคะ แล้วก็มีอาการอาเจียนร่วมด้วยนะคะ แล้วก็จะเพลียนะคะ ส่วนโนโรไวรัสเนี่ยส่วนใหญ่อาการ อาเจียนเนี่ยจะนำมาก่อนเลยนะคะ แล้วก็เด็กก็จะมีอาจารอาเจียนเยอะนะคะ มีถ่ายเหลวได้เหมือนกันปวดท้องนะคะ หรืออาจจะมีอาการไข้แล้วก็ปวดศีรษะได้ด้วยนะคะสำหรับสองไวรัสนี้นะคะ อาจารย์หมอบอกว่าแยกออกได้ยากเหมือนกันนะคะ ว่าเป็นโนโรไวรัสหรือว่าโรตาไวรัสนะคะ ดังนั้นการวินิจฉัยนะคะมักจะต้องส่งตรวจนะคะ ในสมัยก่อนเนี่ยจริงๆเชื้อสองชนิดเนี้ยมันมีมานานละ แต่ว่าการตรวจเนี่ยอาจจะยังไม่ทันสมัยนะคะ ตอนที่พี่ปุ้ยเนี่ยสอบสวนเนี่ยก็เราก็เอาเชื้ออุจจาระเนี่ยไปเพาะเชื้อเหมือนกันนะคะ แต่ว่าไม่เจอเชื้อนะคะ ก็คือไม่เจอเชื้อแบคทีเรียอะไรเลยนะคะ ดังนั้นต้องตรวจทางวิธีทางอนุชีววิทยาเลยนะคะ ก็คือการทำ พี ซี อาร์ นั่นเองนะคะ ก็เลยทราบนะคะว่าเป็นการ ระบาดที่เกิดจากโรตาไวรัสกับโนโรไวรัสนะคะการรักษานะคะ การรักษานั้นนะคะ ส่วนใหญ่จะเป็นการรักษาแบบประคับประคองนะคะ เนื่องจากว่าไม่มียารักษาเฉพาะนะคะไวรัสนะคะ ก็จะเป็นการให้น้ำเกลือในเด็กที่แบบ มีอาการดีไฮเดรตหรือว่าขาดน้ำเยอะๆนะคะ แต่ว่าเด็กบางคนภูมิคุ้มกันดีก็อาจจะไม่จำเป็นต้องนอนโรงพยาบาลก็ได้นะ การติดต่อนั้นสามารถนะคะติดต่อได้ทางอุจจาระนะคะ เรียกว่า fecal oral route นะคะ ถ้าเกิดเราไปใกล้ชิดกับเด็กที่มีอาการท้องเสียนะคะ ตัดเชื้อไวรัสสองชนิดนี้นะคะ หรือว่าไปใช้ห้องน้ำร่วมกันนะคะ หรือพี่เลี้ยงนะคะ มีการสัมผัสอุจจาระของเด็กป่วยนะคะ แล้วก็ไม่ได้ล้างมือนะคะ มาสัมผัสกับเด็กอีกคนหนึ่งนะคะ หรือบางทีมีการใช้ห้องน้ำร่วมกันในครอบครัวนะคะ ก็อาจจะมีไม่ได้ล้างมือนะคะ แล้วก็เอามาจับปากมากินอาหารนะคะ ก็มีโอกาสที่จะติดได้นะคะ ระยะฟักตัวของโรคนะคะ ประมาณ หนึ่งถึงสอง วัน หลังจากที่ได้รับเชื้อมาแล้วนะคะ หนึ่งถึงสอง วันก็จะเริ่มมีอาการ การป้องกันนะคะสำหรับโรตาไวรัสนั้นมีวัคซีนป้องกันนะคะ ก็ในเด็กเล็กๆเนี่ยเขาก็จะหยอดวัคซีนนะคะ สองเข็มหรือ สาม เข็มนะคะ หยอดเข้าทางปากนะคะ แต่ว่าเด็กที่เคยได้รับวัคซีนแล้วก็มีโอกาสที่จะเป็น โรตาไวรัสได้เหมือนกันนะคะ ส่วนโนโรไวรัสนี่ยังไม่มีวัคซีนป้องกันนะคะ แต่การป้องกันการระบาดนะคะ หรือการป้องกันสุขอนามัยนะคะ ส่วนบุคคลที่สำคัญก็คือการล้างมือนะคะ การล้างมือเนี่ยแนะนำให้ล้างด้วยน้ำและสบู่นะคะ เนื่องจากว่าการล้างด้วยแอลกอฮอล์เนี่ยอาจจะ กำจัดเชื้อได้ไม่ดีนะคะ การล้างด้วยน้ำและสบู่เนี่ยจะเป็นการกำจัดเชื้อออกจากมือนะคะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งก่อนรับประทานอาหารนะคะ แล้วก็หลังจากเข้าห้องน้ำนะคะ การแยกของใช้นะคะ กรณีในเด็กในศูนย์เด็กเล็กนะ อาจจะต้องมีการแยกของใช้นะคะ เรื่องของการมาตรการในเรื่องของการกำจัดอุจจาระในเด็กนะคะ การทำความสะอาดพื้นผิวบริเวณที่เปลี่ยนอุจจาระนะคะ เปลี่ยนแพมเพิร์สนะคะของเด็กนะคะ จะต้องมีการใช้น้ำยาทำลายเชื้อที่เหมาะสมนะคะ ซึ่งน้ำยาทำลายเชื้อเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะแนะนำเป็นกลุ่มของคลอรีนนะคะ เช่น ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ โซเดียมไฮโปคลอไรต์นะคะ หรือถ้าเป็นที่บ้านก็จะใช้ไฮเตอร์นะคะ สำหรับเด็กที่ป่วยนะคะ ก็ควรจะอยู่ที่บ้านนะคะ เพราะว่ามีโอกาสที่จะแพร่กระจายเชื้อไปเด็กคนอื่นได้มากนะคะ ตามข้อมูลของ ซี ดี ซี เขาบอกเรียกว่า high contagious นะคะ ก็คือเชื้อเพียงเล็กน้อยนะคะ ก็สามารถที่จะทำให้เด็กเนี่ยเกิดการติดเชื้อได้นะคะ ก็คือบางเชื้อบางเชื้อเนี่ยแบบอุจจาระร่วงบางชนิดเนี่ยต้องมีการแบบรับเชื้อจำนวนมากถึงจะป่วยเด็กคนอื่นถึงจะป่วยนะคะ แต่สำหรับโรตาไวรัสกับโนโรไวรัสแล้วนะคะ บางทีอาจจะมีเชื้อคงค้างอยู่ในอุจจาระนะคะ แล้วก็เชื้อเพียงเล็กน้อยเนี่ยก็ทำให้เด็กเนี่ยมีอาการและอาการแสดงนะคะของโรคอุจจาระร่วงได้นะคะสำหรับช่วงในหน้าฝนต้นหนาวนี้นะคะ หรือในช่วงหน้าหนาวนี้ก็อยากจะให้ทุกคนนะคะระมัดระวังในเรื่องนี้นะคะ เรื่องของการล้างมือเป็นสิ่งจำเป็นนะคะ แล้วก็มาตรการต่างๆในการคัดกรองเด็กนะคะ ในศูนย์เด็กเล็กต่างๆนะคะ ต้องเฝ้าระวังถ้าเกิดมีเด็กเริ่มมีเด็กท้องเสียหลายคนเนี่ยแล้วต้องเฝ้าระวังดูละว่ามีโอกาสนะคะว่าเด็กเนี่ยจะมีการติดเชื้อโนโรไวรัสหรือว่าโรตาไวรัสนะคะ ก็หวังว่าคลิปนี้นะคะก็จะเป็นประโยชน์นะคะกับทุกๆท่านนะคะ แล้วก็อาจจะเป็นประโยชน์สำหรับบุคลากรทางการแพทย์โดยเฉพาะผู้ดูแลเด็กในศูนย์เด็กเล็กนะคะ ที่จะเฝ้าระวังในส่วนของโรคอุจจาระร่วงที่จะมาในหน้าหนาวนี้นะคะ ก็ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะคะ ก็สำหรับวันนี้ก็สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย